Welcome to my YouTube Channel Gear Garage วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในปีนี้ รถที่ถูกเรียกกันติดปากว่า Toyota Fortuner Mini ซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงใช้ชื่อว่า Fortuner Mini ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กในกลุ่ม บี เอส ยู วี ที่ถูกออกแบบมาให้มีความโดดเด่นทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการความรู้สึกแข็งแกร่งแบบ Fortuner แต่ต้องการขนาดที่กระทัดรัดขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและราคาเข้าถึงง่ายขึ้นรถรุ่นนี้จึงถูกเรียกว่า Fortuner Mini เนื่องจากการออกแบบภายนอกที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Fortuner รุ่นใหญ่ทั้งด้านลุคความดุดันไฟหน้าโฉบเฉี่ยวและแนวเส้นตัวถังที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและมีพลังทำให้รถรุ่นนี้ได้รับการจับตามองตั้งแต่ภาพแรกถูกเผยแพร่ออกมา เมื่อมองจากภายนอกครั้งแรก จะเห็นได้ชัดว่ารถรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตและพรีเมียมในสไตล์ SUV รุ่นใหม่ของ Toyota เส้นสายตัวถังคมชัดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ล้ำสมัยพร้อมไฟ daylight ที่เพิ่มความดุดันบนท้องถนน กระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและมีคาแรคเตอร์ชัดเจน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถในตระกูล Fortuner ไฟท้าย แอล อี ดี รูปทรงเรียวยาวช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้ดูกระทัดรัดแต่หรูหรา ฝากระโปรงออกแบบให้ดูสูงเล็กน้อยเพื่อเสริมให้ด้านหน้าดูทรงพลังขึ้น เส้นข้างตัวรถเน้นความเรียบแต่มีมิติ ทำให้ดูมีความทันสมัยและมีความสมดุลระหว่างสไตล์ลุยและสไตล์ครอบครัว ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยให้ลุคที่พร้อมสำหรับใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อเข้ามาภายในรถ Toyota Fortuner Mini จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางเกินคาดสำหรับรถไซส์เล็ก เบาะนั่งถูกออกแบบให้สบายรองรับสรีระด้วยวัสดุคุณภาพดีคอนโซลน่าใช้การจัดวางที่เรียบง่ายแต่ล้ำสมัย หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ช่วยให้การควบคุมฟีเจอร์ต่างๆ เป็นเรื่องง่าย ขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบทั้งหมดในรถได้อย่างสะดวก หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลให้ความรู้สึกทันสมัยและแสดงข้อมูลสำคัญชัดเจน มีระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ช่องเก็บของรอบคันที่ใช้งานง่าย และที่สำคัญคือห้องโดยสารถูกเก็บเสียงดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน ทำให้การขับขี่ระยะไกลสบายยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติทำความเย็นเร็วและกระจายลมมาดี เบาะหลังพับได้แบบแยกส่วนทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อต้องเดินทางไกลหรือใส่ของใหญ่ก็สามารถปรับเบาะได้ตามต้องการ ช่อง ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารหลังมีให้ครบ เพิ่มความสะดวกสำหรับครอบครัวที่มีคนใช้งานหลายคน วัสดุภายในแม้อาจไม่หรูเท่ารถราคาแพง แต่ดีไซน์และการประกอบถือว่ายอดเยี่ยมในระดับราคานี้ ด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner Mini ใช้เครื่องยนต์เบนซินหรือไฮบริด แล้วแต่ประเทศที่จำหน่าย ซึ่งให้ความประหยัดน้ำมันเหนือกว่ารุ่นใหญ่ เครื่องยนต์ตอบสนองดีในเมือง และมีแรงดึงเพียงพอสำหรับการขับระยะไกล ระบบเกียร์ปรับจูนมาให้นุ่มนวลและประหยัดเป็นหลัก ช่วงล่างให้ความนุ่มและมั่นคงพร้อมการซับแรงกระแทกได้ดีในถนนที่ไม่เรียบ ทำให้การนั่งโดยรวมสบายมากขึ้นแม้เป็นรถขนาดเล็ก ระบบความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้ Toyota Safety Sense ให้มาอย่างครบครันเช่นระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้การขับในเมืองหรือถอยจอดง่ายขึ้นมาก การให้ระบบความปลอดภัยระดับนี้ถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้รถรุ่นนี้คุ้มค่าและน่าใช้อย่างยิ่ง สำหรับราคานั้น Toyota Fortuner Mini ถูกวางไว้ให้เข้าถึงได้ง่ายกว่ารุ่นใหญ่หลายเท่า โดยราคาจะอยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับออปชันและประเทศที่จำหน่าย ซึ่งเป็นราคาที่ดึงดูดผู้ซื้อวัยทำงาน ครอบครัวขนาดเล็กและผู้ใช้ที่ต้องการ SUV ดีไซน์ล้ำที่ประหยัดน้ำมัน และคุ้มค่าต่อการใช้งานรถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ทั้งด้านความสวยงาม ความคุ้มค่าความประหยัดและสมรรถนะทำให้หลายคนยกให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในตลาด บี เอส ยู วี ตอนนี้ โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner Mini คือรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ชอบสไตล์ Fortuner แต่ต้องการความคล่องตัวมากขึ้นในเมือง ผสานกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยความปลอดภัยขั้นสูงและความประหยัดที่ยอดเยี่ยม จึงไม่แปลกที่รถรุ่นนี้จะกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ และเหมาะสำหรับผู้ชมช่อง Gear Garage ที่ชอบรถแนวลุยแต่ราคาเข้าถึงง่าย เป็น SUV ที่คุ้มค่าทั้งการใช้งานและภาพลักษณ์ ใครที่กำลังมองหารถคันใหม่ที่ทั้งหล่อ เท่ใช้งานง่ายและราคาน่ารัก Toyota Fortuner Mini คือหนึ่งในคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม